สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เราไปที่คุณเผิงเสี่ยวหรันกันบ้างค่ะ สาวสวยนะคะ ซึ่งในปีนี้เรายังไม่ได้เห็นผลงานของคุณเผิงเสี่ยวหรันที่เป็นนางเอกแบบ 100% นะคะ แต่ว่าก็มีร่วมนะมีร่วมแบบไปแจมๆนะโผล่นิดๆหน่อยๆนะคะ ในซีรีส์เรื่องนั้นเรื่องนี้พอจะให้พวกเราหายคิดถึงได้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็เป็นไปได้ที่จะมีซีรีส์ที่คู่ไม่ได้คู่ แต่ว่าเล่นแบบเป็นตัวเด่นมากๆเลยนะคะตำนานนาทีมืดเนาะอาจจะ on air มาให้เราได้ชมกันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานหลักเนาะที่เป็นตัว main ของเรื่องเลย นั่นก็คือมีคุณเผิงเซียวหรันอยู่ด้วยนะคะ จริงๆแล้วอยากดูเรื่องไอ้นั่นน่ะโอ้นึกว่าจะออกมาช่วงซัมเมอร์ซะอีกนะคะเหนือหอเฟิงหวงนะคะ ที่แสดงเป็นนางเอกคู่กับคุณเหรินเจียหลุนเลยนะคะแหมจักรพรรดิเจียหลุนของพวกเรา จะทันดูปีนี้ไหมเนี่ยเหลืออีกแค่ 4 เดือนนิดๆนะคะ ก็จะจบปีแล้วนะคะ ปี 2025 ก็ลุ้นเนาะว่าจะได้เห็นเธอหรือเปล่านะคะ ก็สำหรับคุณเผิงเซียวหลันนั้นเธอสวยมาตั้งนานแล้วนะคะ เห็นเธอมาตั้งแต่แหมโอ้โหภาพที่ติดตาติดใจแอดวานคือฉากที่เอากระบี่มาเชือดคอตัวเอง <laughs> จากเรื่องตงกงนะคะ บอกได้เลยเป็นเรื่องที่ยังคงอยู่นะคะในใจถึงขณะนี้นะคะ นึกออกเลยอะ่ะ แล้วก็พระเอกก็คือคุณเฉินชิงฉีเนาะในตอนนั้นนะคะ กลายมาเป็นหนึ่งในตำนานหลัวชั่วกันเลยทีเดียวค่ะ <laughs> เอาละค่ะ เรามาชื่นชมความงามนะของคุณเผิงเซียวหลันกันดีกว่านะคะ เธอเป็นโอ้โหดาราสาวที่ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ แล้วก็เวลาที่เธอใส่ชุดแบบเขาเรียกอะไรชุดตามวัยของเธอชุดวัยรุ่นน่ะ เธอจะดูเด็กมากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ขาเขอสวยขามีแนวแบบเขาเรียกว่าขาเหมือนตะเกียบอะค่ะ มีความยาวเรียวนะคะ แล้วก็มีความตรงเดะเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ จริงๆตัวจริงแอดหวานคิดว่าน่าจะสวยกว่าในภาพที่เราเห็นผ่านเลนส์อีกนะคะ มีท่านใดเคยได้แบบ ทำบุญสะสมแต้มบุญมาเยอะได้เจอตัวจริงๆของคุณเผิงเซียวหรันบ้างเอ่ย อย่าลืมมาบรรยายให้แอดหวานฟังนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์แอดหวานคิดว่าคุณเผิงเซียวหรันตัวจริงน่าจะสวยออร่าสุดๆเลยล่ะค่ะ ก็เธอนานนะคะก็ได้รับการชื่นชมเนาะจากนักข่าวว่าแบบใครเจอเธอก็เหมือนจะแบบต้องเป็นตกหลุมรักแรกอะไรประมาณนี้เลยค่ะ หอมหวานดุจบทกวีนะคะ ได้เจอผู้หญิงตาโตๆผิวขาวจั๊วนะคะ เหมือนคุณเผิงเซียวหรันของพวกเรา สิ่งแรกที่ต้องนึกถึงก็คือดวงตากลมโตใช่ไหมคะเปลี่ยนไปด้วยความสว่างไสวดุจสายธารแห่งขุนเขานะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าดูใสๆอ่ะเหมือนแสงดวงดาวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทุกสายตาก็ราวกับบอกเรื่องราวอันน่าประทับใจเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วเราก็จะได้เห็นว่าจิตใจเธอต้องเป็นดีแน่ๆเลย เพราะว่าหน้าต่างใช่ไหมดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจ พอดูลักษณะของเธอแล้วก็แหมน่าจะเป็นคนที่มีจิตใจดี <laughs> มีความเมตตาด้วยมีความละเอียดอ่อน มีความอ่อนโยนด้วยนะคะ เราก็จะได้เห็นเธอในบทบาทที่เป็นฝ่ายดีเนาะฝ่ายดีมาโดยตลอดสำหรับคุณเผิงเสี่ยวหรานนะคะ แล้วก็เธอได้เล่นบทที่ส่วนใหญ่ก็จะมีความเศร้าด้วยเนาะต้องถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครออกมาต้องร้องไห้หนักด้วยในบางเรื่องก็ร้องเยอะมากๆต้องผ่านด่านเคาะนะคะ นอกจากดวงตาที่สดใสของเธอแล้วนะคะ สิ่งที่น่าจดจำก็คือจมูกเนาะที่โด่งของเธอด้วยจมูกมีความกระจุ้มกระจิ้มนะคะ มีแบบเขาเรียกว่าเครื่องเคราของหน้ามีความ เขาเรียกว่าผสมประสานกันอย่างดีอะปากนิดจมูกหน่อยแหมนึกคำนี้ไม่ออกนะคะ ถึงแม้ว่าหน้าเนี่ยจะมีความเขาเรียกว่าอะไรมีความกลมนิดๆเนาะในช่วงด้านบน แต่ก็ไม่ได้กลมเพราะว่ามีคางแหลม ก็เลยกลายเป็นว่าดูมีมิตินั่นเองนะคะ ก็โดนเหมือนแบบความสวยแบบพิถีพิถันโดยธรรมชาตินั่นเองค่ะ ริมฝีปากของเธอนะคะ เธอก็มีริมฝีปากอยู่ในโซนเดียวกับน้องซ่งจูเอ๋อไหมมีความแบบอวบอิ่ม แล้วก็มีความเหมือนผลเชอรี่เนาะมีรอยหยักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> เพื่อนๆเห็นด้วยกับแอดหวานไหมเนี่ยแอดหวานก็บรรยายตามรูปนะ ก็ถือได้ว่านะคะมีความสวยคือปากเองก็ช่วยส่งเสริมความงามบนใบหน้าด้วยนะคะทำให้เสน่ห์ก็มีความอ่อนโยนดึงดูดสายตานะคะทำให้พวกเราไม่สามารถจะละสายตาไปจากความงามนะคะของคุณเผิงเซียวหรันได้นั่นเองค่ะสำหรับดวงตาแล้วนะคะก็ต้องเน้นนิดนึงดวงตาเป็นหน้าต่างนะคะของดวงใจแล้วก็เป็นหน้าต่างที่ทำให้แบบเวลาที่แสดงบทบาทอะไรออกมาใช่ไหมคะจะได้เห็นจิตวิญญาณของความเป็นนักแสดงในตัวละครนั้นๆแล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่ออารมณ์ด้วยนะคะแอดวานถามเพื่อนๆดีกว่า ถ้าเพื่อนๆคิดว่าแบบบนใบหน้าของคุณเผิงเซียวหรันเนี่ยอะไรคือจุดเด่นที่สุดของเธอนะคะสำหรับแอดวานแอดวานคิดว่าเป็นดวงตาของเธอเนี่ยแหละค่ะก็ดวงตาของเธอนั้นแอดวานคิดว่านะคะทำให้เส้นทางในวงการบันเทิงของเธอนั้นคือราบรื่นขึ้นนะคะเพราะตาสวยเพราะนั้นก็เป็นนางเอกได้ <laughs> ตาสวยเป็นนางเอกได้นะคะดวงตามีประกายสามารถถ่ายทอดโลกที่สดใสแล้วก็โลกที่เศร้าหมองภายในตัวละครได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองค่ะก็มีผู้ชมหลายๆท่านเนาะอย่างในประเทศไทยก็น่าจะมีผู้ที่ชื่นชอบคุณเผิงเซียวหลันอยู่นะคะแล้วก็ยังคงรอคอยผลงานของเธอให้มีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเธอนั้นเคยแบบคือเคยรุ่งเนาะอย่างเรื่องตรงกงพอจบไปแล้วก็มีกระแสดีมากเลยนะคะแต่ว่าเธอผลงานมาไม่ต่อเนื่องนะคะสำหรับคุณเผิงเซียวหลันคือนานๆมาทีหนึ่งนะคะก็จริงๆงงเหมือนกันนะคะว่าทำไมไม่ออกมาอย่างต่อเนื่องไม่อย่างนั้นแล้วก็โอ้โหค่ะการจราจรน่าจะคึกคักมากกว่านี้นะคะแล้วก็ด้วยความที่เธอเป็นคนตัวเล็กนะคะแต่ว่ามีความสมส่วนนะเพื่อนๆอย่างดาราบางท่านเราจะเห็นว่าพวกเขาอะบางเฉียบเลยแล้วก็ดูว่าจะผอมแล้วก็เหมือนกับแบบอุ้ยตัว ตัวเหมือนมีแต่กระดูกเอ็นๆแต่ว่าสำหรับคุณเผิงเซียวหลันของพวกเรา เธอดูมีทุกอย่างนะ อกเอวสะโพก แต่ว่าเธอเป็นคนแบบตัวเล็กอะเพื่อนๆตัวเล็ก แล้วก็ไม่ใช่คนที่แบบจะดูแล้วสุขภาพไม่ดี เป็นคนที่ดูแล้วมีความแข็งแรงด้วยทำให้เธอเวลาใส่เสื้อผ้าเนาะโดยเฉพาะจีน costume โบราณก็ดูสวยแล้วก็สง่านะคะ แต่ก็ต้องพูดถึงทรงผมบางเรื่อง บางเรื่องก็แบบทำเวอร์วังเกินไป ทั้งที่นักแสดงเขาสวยอยู่แล้ว พอใส่เครื่องประดับเนาะปิ่นทองอะไรปักไปเยอะแยะเลยมันก็ดูโหลดเกินไปนะคะ จริงๆแล้วคุณเผิงเซียวหลันเธอสวยอะเน้นแค่แบบเน้นความเรียบแล้วก็ความใช้แค่ไม่ต้องเยอะก็ได้ แล้วก็มีแต่ชิ้นเด่นๆก็พอไม่ต้องติดให้มันเต็มหัวนักนะคะ บางเรื่องก็เจอแล้วก็งง โอ้ยแต่แล้วนะคะ คือไอ้เครื่องทองเครื่องปิ่นอะไรทั้งหลายมันทำให้แบบนักแสดงสวยๆของเราดูเหมือนนางเอกลิเกอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนที่แอดวานชอบมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือปากเนาะปากของคุณเผิงเซียวหรานนะคะ มีความรู้สึกว่าปากดูมีชีวิตชีวา แล้วก็มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเลยนะคะ ซึ่งณจุดนี้อยู่ที่การดูแลนะเพื่อนๆ ส่วนรูปลักษณ์ของปากนั้นก็เป็นเนาะเรื่องราวของยีนพันธุกรรมแล้วกันค่ะ ก็คือเธอคงสวยมาตั้งแต่กำเนิดแหละเพื่อนๆผิวพรรณของเธอมีความบอบบางเนาะดูแล้วมีความออร่าใสกระจ่างนะคะ นี่มาเพื่อมาชม <laughs> ชมคนสวยนะคะผิดตรงไหนไม่ผิดเนาะแล้วก็แน่นอนขาสวยแขนสวยเรียวยาวเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีรูปมีทรงนั่นเองมี shape อะเพื่อนๆไม่ใช่แบนบางไปทั้งตัวนะคะ เป็นผู้หญิงที่สวยแบบมีสุนทรียศาสตร์เนาะมองเข้าไปแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นความงามแบบหญิงเอเชียของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ยังสะท้อนเวลาที่เธอแต่งตัวเนาะออกงานหรืออะไรก็ทำให้เห็นถึงรสนิยมแฟชั่นระดับสากลของเธอด้วยนะคะ เธอแต่งตัวได้หลายๆสไตล์กันเลยทีเดียวค่ะเผิงเซียวหลันเองนะคะก็เป็นดารานางเอกที่สามารถแสดงเนาะในละครได้ในบทบาทหลากหลายสไตล์เลยนะคะ แล้วก็เธอนั้นสามารถที่จะเล่นเป็นทั้งผู้หญิงอ่อนหวาน สง่างามในละครย้อนยุคหรือว่าจะเป็น iconic เป็นแบบแฟชั่นในละครสมัยใหม่ก็ได้นะคะ แล้วก็เธอมักจะเอาชนะใจผู้ชมด้วยการแสดงอันโดดเด่นแล้วก็ความสวยน่ารักของเธอนั่นเองค่ะแล้วก็ยังมีบทที่ทุกคนจำเธอได้เนาะองค์หญิงเก้าเซียวเฟิงนั่นเองนะคะ นั่นก็เป็นจากตงกง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ดังมากๆเลยนะคะจินจิวหลิงอ่ะเพื่อนๆก็ได้ดูใช่ไหมเรื่องนั้นทั้งฉลาดแล้วก็ทั้งแบบเอาคืนแก้แค้นโอ้โหเป็นสไตล์ที่คนชอบดูเนาะหลายปีมาแล้วนะคะ ก็สรุปก็คือว่าคุณเผิงเซียวหลันนั้นเป็นนักแสดงสาวนะคะ ผู้ที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีรูปลักษณ์ที่สวยงามอ่อนหวานนะคะ ก็อยากจะให้เธอได้รับโอกาสมีทรัพยากรเข้ามาเยอะๆจะได้มีผลงานอย่างต่อเนื่องให้พวกเราได้ชมกันนั่นเองค่ะ แล้วเธอก็มีพรสวรรค์ในการแสดงด้วยนะคะ แล้วก็ สร้างผลงานอันน่าประทับใจในวงการบันเทิงเอาไว้หลาย ๆ เรื่องกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเธอไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่มีความสวยงามเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เธอยังมีพรสวรรค์แล้วก็มี passion ที่ชอบที่จะแสดงเธอเป็นศิลปินนั่นเองค่ะ และเธอก็ยังพร้อมจะพิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งแล้วก็คุณค่าของเธอผ่านผลงานนะคะ ละครแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นด้วยค่ะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ก็เชื่อว่าคุณเผิงเสี่ยวหรานจะยังคงสร้างสรรค์ผลงานอันน่าประทับใจให้พวกเราได้ดูต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็รอดูกันได้สำหรับเรื่องเหนือหอเฟิงหวง เรื่องนี้คู่กับคุณเหรินเจียหลุนค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ถ่ายจบพร้อม on air เช่นเดียวกันนั่นก็คือตำนานนาทีมืดนะคะ ก็เล่นอยู่ในเรื่องแบบถึงแม้ไม่ได้คู่กับคุณกงจิน แต่ว่าก็เป็นบทที่สำคัญมากๆในเรื่องเป็นหัวหน้าค่ะ <laughs> นางเป็นหัวหน้านะคะสำหรับบทของเผิงเสี่ยวหรันเป็นหัวหน้าของนาทีมืดเลยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ